ก็โอเคนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับช่องเพื่อนซี้ชาเนลนะครับผมและวันนี้นะครับผมก็จะมา เรียนกันนะครับผมแต่มีรายการก็คือ โรงเรียนสุขสันต์ อี พี หนึ่งนะครับผมอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนคำถามเรื่องสัตว์นะครับจะเป็นยังไงไปชมกันเลย
ไป
โอเคครับนี่คือคนที่จะมานะครับผมอ่ะคำถามแรกนะ อืม สัตว์สัตว์อะไร สัตว์อะไรเป็น เป็นหัวหน้าของสัตว์
สิงโต สิงโต
ถูก โอเคครับน้ำตังได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้เลยนะครับ ต่อไป คำถามที่สองนะครับสัตว์ชนิดใดซื่อสัตย์กับมนุษย์
เสือ งู
ตรงอะไรเอ่ยแมว
แมวน้ำ
ตรงข้ามกับแมว
แมวเสือ
ตรงข้ามกับแมวแต่ไม่ใช่เสือไม่ใช่แมว
หมา
ถูก
โอ้โห
หรือว่าสูอะไร สุนัข
สุนัข
โอเคครับคำถามที่สองผ่านไปเดี๋ยวไปดูคำถามที่สามกันเลยไป
เดี๋ยวจะให้เปียกขุดด้วยนี่
โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำถามที่สามอะไร มาดูกันครับ จ๋าเหมือนสัตว์ชนิดใดน้องเคยเห็น
ช้าง
หรือ หรืออะไร
ลูกไข่
หรือเปล่าคำตอบคือ
ปลา
เมื่อกี้น้องเคยเห็น เออถูก
เค
เดี๋ยวไปเดี๋ยวต่อไปคำถามที่สี่นะครับผมคำถามที่สี่นะครับ
โอ้ย ไม่มีพูดมั้งไหมไม่มี แล้วก็พูดโป้มันเวอร์แล้วเฟียไม่ยอมพูดเออลองพูดโป้หน่อย
เฮ้ย สัตว์ชนิดใดมีมีปีกแต่บินไม่ได้แต่วิ่งเร็ว
นก
นกอะไร
นกมันมีปีก นกปีก
นกกระจอก
นกกระจอก
ถูก นั่นตัง
ได้
คำตอบสุดท้ายครับ
แกกินแล้ว
ต่อไปคำตอบสุดท้าย อะไรเอ่ยว่ายน้ำได้
ป้า
น้ำตังเอาก่อนครับเอาปิดคลิปเร็วถ้าใครชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอาสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดคลิปเลยเอามือปิดกล้อง